สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่สามร้อยแปดสิบค่ะประจำเช้าวันศุกร์นะคะพี่ขาวันศุกร์ที่เก้าเอ่อขอไปค่ะวันศุกร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เช้านี้หนึ่งชุดยี่สิบหกรายการนะคะพี่ขา อ่ามีรายการพิเศษสององค์นะคะพี่ขาราย อ่ารายการปกติก็คือสามร้อยบาททุกองค์นะคะพี่นะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่พี่ขา ชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งค่ะศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีหนึ่งวันมาสองรอบนะคะ รอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จวัดเกตค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่าค่ะเนื้อหาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทอ่าขอไปค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าค่ะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ ด้านหลังจะเป็นภาษาจีนนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระผงสุพรรณเก่าค่ะ ผงสุพรรณเนื้อดินเก่านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะรูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะรายการที่หกเป็นพระปิรันเก่าค่ะ ขอไปค่ะรายการที่เจ็ดจะเป็นจอบจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่แปดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่เก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะ สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ ลงลักนะคะพี่ขาปิดทองด้านหน้าค่ะ ปิดทองด้านหลังด้วยนะพี่นะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ขาสองสี่หกหกนะคะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าค่ะ สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วเก่านะคะสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบห้ารูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ มีจานนะคะ สิบหกเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ ตอกโค้ดนะคะอุดผงด้านล่าง สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดพระคงเนื้อดินเก่าค่ะ สิบแปดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะ ฝังตะกรุดด้านล่างนะคะพี่ขาห้าดอกนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทจ้ะ สิบเก้าเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะ มีต่อโค้ดนะคะ ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ พ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ เลี่ยมขอบเก่านะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ยี่สิบสองจะเป็นชินราชค่ะพี่ขาชินราชพิมพ์แต่งนะคะมาในเลี่ยมเก่าค่ะ ยี่สิบสามเหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบสี่จะเป็นพระลีลาหลวงพ่อโบยค่ะ เนื้อทองผสมเก่านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมด้านข้างจะเป็นอ่าเลี่ยมขอบเงินนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยเลี่ยมขอบเงินนะคะ ด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลังยันสี่สองสี่หกเจ็ดค่ะ พร้อมเลี่ยมขอบเงินนะคะ เปิดให้พี่ๆองค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ขาจะเป็นรายการพิเศษ เหรียญอ่าขอไปค่ะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อฉุยนะอ่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เลี่ยมขอบเงินค่ะปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบห้าค่ะ พร้อมการเลี่ยมขอบเงินนะคะ เก่าสวยเลยค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขาปีสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เลี่ยมขอบเงินเปิดให้พี่ๆเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาโอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุกยี่สิบหกรายการแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์จากพี่จ๋าศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆขา เช้านี้สวัสดีค่ะ